เล่นใหญ่จัดใหญ่สมฐานะมากค่ะสำหรับนักแสดงสาวสวยอย่างสาวเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวพ่อสมรักคำสิงห์นั่นเองค่ะที่ล่าสุดน้องเบสได้จัดเซอร์ไพรส์สุดยิ่งใหญ่เป็นเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์ให้กับแฟนหนุ่มสุดที่รักปีแรกค่ะนั่นก็คือหนุ่มตงตงเดอะสตาร์นั่นเองงานนี้ต้องบอกเลยว่าต่างคนเนี่ยต่างมีเซอร์ไพรส์ให้กันและเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะต้องบอกเลยว่าคู่นี้ค่ะเป็นคู่ที่หวานกันมาอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งไม่ใช่เพิ่งจะมาหวานกันในแค่ในวันวาเลนไทน์เท่านั้นก่อนหน้านี้ค่ะทั้งคู่เนี่ยมีเรื่องราวและดราม่าต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นกระแสดีและกระแสทางด้านดราม่าเนี่ยที่บอกว่าคู่นี้เป็นคู่รักลวงโลกบ้างก็ดีบางคนบอกว่าคู่นี้เป็นคู่รักคอนเทนต์ทุกวันนี้ค่ะทั้งสองคนจับมือฝ่าฟันอุปสรรคที่ผ่านมากันได้จนถึงวันนี้ทำให้ได้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเขารักกันจริงๆเอ็นดูและคอย support กันจริงๆค่ะล่าสุดเรียกได้ว่าเป็นวาเลนไทน์ปีแรกของคู่รักสุดฮอตคู่นี้เลยค่ะก็คือคู่ของหนุ่มตงตงเดอะสตาร์และน้องเบสรักวนีคำสิงห์จะธรรมดาได้ยังไงล่ะคะล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นสายเปย์มาเองอลังการสมฐานะสุดๆเมื่อสาวเบสค่ะทุ่มทุนสร้างทุ่มทุนเซอร์ไพรส์จัดรถบัสและรูปคู่โชว์หวานรอบกรุงค่ะโดยงานนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่รถที่ติดสติกเกอร์รอบคันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความ Happy Valentine Day พร้อมระบุข้อความแคปชั่นว่า For my ตงตงของขวัญจากหนูก็ Happy Valentine Day รอบเมืองกรุงเทพไปเลยขณะที่หนุ่มตงตงค่ะก็ไม่น้อยหน้าเลยมอบดอกกุหลาบช่อโตสีชมพูบอกเลยว่าน่ารักมากๆเท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะยังจัดคอมพิวเตอร์ iMac สีชมพูสุดน่ารักเป็นของขวัญและเขียนแคปชั่นว่า Happy Valentine Day at Best คำสิง Forever ค่ะงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต่างคนต่างเซอร์ไพรส์เท่านั้นยังไม่พอค่ะเราเนี่ยยังได้เห็นโมเมนต์ต่างๆผ่านสตอรี่ ไอ จี ของทั้งคู่ด้วยจะหวานจะดูน่ารักจะดูน่าเอ็นดูแค่ไหนนั้นเรามีภาพต่างๆมาให้รับชมกันด้วยค่ะ
พี่รักใครอ่ะ
รักแฟน
ใคร
เบสคำสิง
มากไหม
มากครับ
แค่ไหน
มากมากครับ
แค่ไหน
มากมากเลยครับ
คนเดียววะ
คนเดียว อ่าวันนี้ก็นั่งรถนะครับ วันวาเลนไทน์แต่ว่าผมมานั่งรถเล่นนะครับ นี่นั่งรถเล่นก็โอ้โห
ต้องเห็นข้างนอกรถก่อน
ฮะ
ต้องเห็นข้างนอกรถ
เอาไว้ไปดูในคลิปของคำสิงแฟมิลี่ครับว่ามันคืออะไร แต่ว่านี่ไง โอ้โห เนี่ยมานั่งรถเล่นนะฮะ นี่ ที่นี่คือเยาวราช Happy Valentine นะครับ
หนูอยากได้ดอกไม้แบบคนอื่น
ฮะ
หนูอยากลงรูปกับดอกไม้
นี่ไง อ่ะ ได้ไหม โอ้ หนูต้องรอก่อนสิ ต้องรอก่อนสิ โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ซื้อให้หนูอะ
อืม
เอาอีกสักรอยไหม
อร่อยเลย หนูเป็นใคร อ้าว
โอ้ยสีชมพูหมดเลยเหรอพี่คุณโตอ๋อ โอ้ยสีสวย สีชมพู น่ารักอ่ะซื้อให้หนู
สารเด็ก
บอกเลยว่าไม่แปลกเลยค่ะ ที่คู่นี้เนี่ยจะมี เอฟ ซี เยอะมากมายทั่วทั้งประเทศเลย แล้วก็มีคนรักคนชื่นชมเยอะขนาดนี้เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยน่ารักกันจริงๆค่ะ และถ้ามีเรื่องราวของคู่รักคู่นี้ออกมาให้อัปเดตอีกเนี่ยทางเพจมาดามเม้าท์จะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ